โบว์-เมลดาท่าน้อยแต่จัดเต็ม เห็นแค่หน้าแต่ดาเมจความเซ็กซี่ทะลุจอไปเลยค่ะ ทำเอาแฟนๆใจบางกันเป็นแถวอีกแล้วนะคะสำหรับนางเอกสาวโบว์-เมลดา สุศรีเพราะหลังจากที่ต้องใช้เวลาส่วนใหญ่อยู่แต่ที่บ้านในช่วงนี้ เธอก็มักจะทำคลิปหลากหลายแนวออกมาให้ได้ตามกดไลค์กันอยู่ประจำค่ะ อย่างล่าสุดนะคะโบว์-เมลดาก็ไม่ได้ทำให้ผิดหวัง เมื่อเธอได้อัดคลิปที่กำลังเล่นหน้าเล่นตาไปกับจังหวะของเสียงเพลง ในสไตล์ของตัวเอง เผยให้เห็นเพียงส่วนของใบหน้าเท่านั้นนะคะ แต่ image ความเซ็กซี่กลับทะลุออกมาแบบสุดๆไปเลยค่ะ โดยงานนี้แฟนคลับต่างเข้ามาคอมเมนต์ละลายกันเป็นแถว เนื่องจาก damage ที่โบว์-เมลดาเนี่ยส่งมาช่างมีอานุภาพสูงเหลือเกิน แม้จะเป็นเพียงการโยกใบหน้ากัดริมฝีปากเพียงเล็กน้อย แต่กลับมีเสน่ห์ทำไฟลุกใน IG อีกครั้งแบบไม่ทันได้ตั้งตัวไปเลยค่ะ